ขายดีมากออกทุกวันเลยค่ะพี่ๆงานสแตนยกรถนะคะ ตัวนี้ จะเป็นงานสแตนยกรถของ ร้อยหนึ่งร้อยซีซีถึงสองร้อยห้าสิบซีซีใช่ไหมพี่ ตัวนี้ หนึ่งร้อยซีซีถึงสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ เวฟทุกรุ่นใช้ได้นะตัวนี้บอกเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นงานสีดำนะคะ ลูกค้านี่ งานแข็งแรง งานแข็งแรงทนทานนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ เป็นงานแบบว่ายกตรงโชคนะคะ พี่ๆ เป็นงานยกตรงโชคแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ นี่ทุกคน จะมีสองสีสีดำกับสีแดงนะคะ ใครชอบสีไหนก็สั่งไปได้เลยนะคะ พี่ๆ นี่เห็นปะ งานสีดำโคตรสวยนะคะ ลูกค้านี่พี่เอก็คือกำลังจะแพ็คแล้วนะ ทุกคน ใครสนใจใครอยากได้งานสแตนยกรถนะคะ กดสั่งที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย หรือว่าดูเพิ่มเติมตัวอื่นได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ใครสนใจกดสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ